ฝนตกก็เจ๊งได้เพราะอะไรเดี๋ยวมาดูกัน วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูสภาพแปลงเพาะผักนะครับ หลังจากที่ฝนตกลงมาเมื่อคืนนี้นะฮะก็ตกลงมาหนักมากเลยนะครับ พอเช้ามาก็มาสำรวจผักที่เราได้ปลูกไว้นะครับ ก็ได้เจออะไรบางอย่างนะครับ ในแปลงเพาะพริกของเรา เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเป็นอะไรนะฮะ นี่นะฮะก็จะเป็นสภาพพริกที่โดนฝนนะครับ มากๆหลังฝนตกนะฮะก็จะมีอาการเป็นโรครากเน่าโคนเน่านะฮะก็จะยืนเหี่ยวตายหรือว่ายืนต้นตายอย่างนี้นะฮะนี่นะฮะเนื่องจากว่าฝนตกลงมามากๆนะครับ มันมีน้ำขังแล้วก็อาจทำให้เกิดเชื้อราในดินได้นะครับ นี่นะฮะการป้องกันที่ดีที่สุดนะครับสำหรับโรครากเน่าโคนเน่านะฮะเราก็ควรจะหาสารป้องกันกำจัดเชื้อรานะฮะเกี่ยวกับโรครากเน่าโคนเน่าก็จะมีสารไตรโคเดอร์มานะครับ แล้วก็อีกอย่างก็จะมีสารเมทาแล็กซินนะฮะเราก็สามารถนำมาฉีดพ่นหรือว่านำมาราดรดได้นะครับ เพื่อนๆท่านไหนนะครับที่เพาะกล้าผักอยู่หรือว่าปลูกผักอยู่นะครับ ก็ควรระมัดระวังนะฮะเนื่องจากช่วงนี้ฝนบางพื้นที่นะครับ ก็ตกชุกมากมันก็อาจจะทำให้เกิดเชื้อราได้ง่าย ก็ควรระมัดระวังไว้นะครับ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะฮะก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ